ส่วนข่าวต่อไปปล่อยไม่ได้จริงๆครับตำรวจคุมตัวไฮโซทะเลแล้วก็นักธุรกิจหนุ่มไปสอบปากคำเข้มเลยนะครับหลังตกเป็นผู้ต้องหาในคดีอุ้มและปล้นนักธุรกิจชาวสิงคโปร์มูลค่าความเสียหายกว่า 4 ล้านบาทด้านทนายความก็โต้ไปว่าทางไฮโซทะเลรวยอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องปล้นใครครับ ตำรวจสน.ห้วยขวางคุมตัวนายธริศหรือว่าไฮโซทะเลและนายเพชรนักธุรกิจไปสอบปากคำหลังตกเป็นผู้ต้องหาบุกปล้นนักธุรกิจชาวสิงคโปร์ขโมยรถหรูและเงินสดมูลค่ากว่า 4 ล้านบาท ทนายความของไฮโซทะเลยืนยันว่าลูกความไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการร่วมกันปล้นทรัพย์ไม่มีแรงจูงใจที่จะก่อเหตุเนื่องจากมีธุรกิจและมีรายได้มากพอไม่จำเป็นต้องปล้นใคร และเตรียมหลักทรัพย์เพื่อจะยื่นขอประกันตัวด้วย ด้านตำรวจบอกว่าขณะนี้อยู่ระหว่างการสอบปากคำผู้ต้องหาทั้งสองคนส่วนที่ทนายจะยื่นขอประกันตัวคงไม่สามารถอนุญาตได้เนื่องจากเป็นคดีที่มีอัตราโทษสูงต้องไปยื่นประกันตัวที่ศาลซึ่งตำรวจจะควบคุมตัวไปฝากขังวันพรุ่งนี้ครับ